นี่เบี้ยสามแสนเบี้ยสามแสนเดือนนี้แต่น้องตายไปแปด ถือว่าบริหารดีไหมแบบนี้ ได้สองคนในฐานตลาดดีเฉย แล้วทำไมคนตั้งสิบคนอยากมาประสบความสำเร็จในงานนี้ตายไปแปด จริงๆไม่ควรจะมีใครตายด้วยซ้ำไปถูกไหม หมายถึงตายในทางอาชีพนะ นะฮะเพราะว่าเรามุ่งแต่แสนห้าอย่างเดียวไง แล้วมันไม่ใช่จะทำได้ทุกคนไง แล้ววันนี้ลองเช็คดูนะครับอุบลโคราชขอนแก่น อุดรน้องมาทุกเดือนน้องปิดได้ทุกคนไหมไม่ได้ และที่นั่งอยู่นี่เนี่ยที่ยังอยู่ๆเนี่ยเพราะปิดได้ถูกไหม และที่ไม่ได้ไปหมดแล้ว เสียดายไหม ถ้าไม่มีใครออกไปเลยวันนี้นะครับขอนแก่นต้องต่อชั้นที่เจ็ด เพราะมันจะไม่มีที่อยู่ แล้วเราจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปอีกต่อไปนานไหมท่านผู้บริหาร เราต้องคิดละถูกไหม ไม่ใช่เออยังมีเบี้ยอยู่ยังมีสองแสนนะสองแสนสามแสนแต่บนซากศพของน้องอ่ะ ขอนแก่นมีเบี้ยมาสองล้านสามล้านแต่คนตายไปเป็นร้อยอ่ะ ถ้าเรามัวแต่หลงกับไอ้ความสำเร็จตรงนั้นซึ่งมันเป็นแค่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันควรจะได้อ่ะแล้วเราไม่ปรับ นะไม่เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันจะเป็นอย่างนี้นะ ไปสัมมนาที่ไรก็สองคันรถอยู่มาสามปีแล้วก็สองคันรถ เมื่อไหร่มันจะเป็นสองคันรถครึ่งสักที ใช่ไหมอ่าเนี่ยอาจารย์สะท้อนภาพให้เห็น นะ เพราะนั้นนะครับเนี่ยกลับมาสู่ภาพนี้อีกทีหนึ่ง ก่อนที่ เราจะคาดหวังเบี้ยแสนห้าจากน้อง นะครับถ้าเขามีฐานตลาดดีโอเคไม่ต้องไปเฮ้ยอย่าเพิ่งเอามา ผ่านกระบวนการตรงนี้ก่อนไม่ต้อง ถึงให้แยกทีมงานเป็นเกรดไง เกรดนี่ไม่ใช่ว่าเกรด S ไอเกรดจะแยกกับเกรด A ไม่ใช่นะเรื่องของการตลาดว่าเราจะช่วยเขาได้ยังไง นะครับคนที่ฐานตลาดที่ไม่ได้มีญาติจะช่วยจริงๆ power ไม่เราต้องพยายามสร้างกระบวนการเหล่านี้เพื่อเขา เขาจะได้อยู่ได้อาจารย์เชื่อว่าทุกคนอยู่ได้หมดแหละแสนห้าทุกคนทำได้หมดภายในสามเดือนไม่ว่าจะมีตลาดหรือไม่มีตลาดแต่ทำยังไงเขาจะอยู่ครบสามเดือน ก็เขาอยู่มาสี่เดือนแล้วอาจารย์เองคืออยู่เฉยๆนะถือว่าไม่อยู่ อยู่แล้วมันต้องพัฒนาหนึ่งสองสามสี่ด้วย ไม่ใช่อยู่รอเมื่อไหร่จะครบสามเดือนตามที่อาจารย์บอกนะนะอย่างนั้นก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ เริ่มใช้กับบางสาขาแล้ว โดยหยิบยกเอาสัญญาที่เราคุยกันตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาว่า เรามาที่นี่เราตกลงกันแล้วใช่ไหมว่าเราจะเป็น full time ถ้าเราต้องการความสำเร็จกับงานนี้เราจะมาทำเล่นๆไม่ได้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นะครับวันที่มาสัมภาษณ์เขาบอกว่าทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์เข้าโมงเข้างานเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งคุณยังยอมรับได้เลยแต่วันนี้จะให้คุณเข้าออฟฟิศทุกวันคุณบอกคุณทำไม่ได้ เอ๊ใครผิดสัญญาเนี่ย นะผ่านไปสามสัปดาห์กลายเป็นพาร์ทไทม์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ละคน นะเพราะฉะนั้นมันจะการันตีความสำเร็จได้ยังไงเข้าทุกวันก็ยังการันตีไม่ได้ต้องมีกระบวนการตรงนี้มาช่วยเขาด้วย นะครับ เพราะนั้นนะครับ เนี่ยอาจารย์ก็เลยวางแผนให้อย่างนี้ว่า ต่อไปนี้นะทุกสาขาเอาจริงแล้วนะ ไม่อย่างนั้นเราจะประสบความสำเร็จบนซากศพของน้องๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียดาย นะเสียดายเราทำให้เขาเสียเวลาแต่เราไม่สามารถที่จะนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จได้ นะ เก้าโมงถึงสิบโมงเรากำหนดว่าเข้าออฟฟิศเก้าโมงครึ่งอ่ะก็ไม่เป็นไรเผื่อเขาอยากขยันมาก่อนก็ไม่เป็นไรอันนี้ใกล้ให้ว่าเก้าโมงสิบโมงเนี่ยคือเป็นช่วงที่เขาอาจจะเตรียมตัว นะครับพูดคุยกับเพื่อนเคลียร์งานกับผู้จัดการทำธุรกิจส่วนตัวหรือโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้ แต่ช่วงสิบโมงเนี่ยควรจะสร้างระบบพัฒนาสี่ข้อ ที่อาจารย์นำเสนอเมื่อกี้เนี่ยเรื่องสายสัมพันธ์เรื่องความรู้นะเรื่องความเชื่อมั่น นะอ่ะ ต่างๆที่เราจะต้องพัฒนาขึ้นมาต้องสร้างกระบวนการขึ้นมาเพราะเขาต้องเข้าออฟฟิศทุกวันอยู่แล้วแต่ถ้าเข้ามาแล้วมันไม่มีอะไรก็ไม่รู้จะเข้ามาทำไม นะน้องก็จะเซ็งน้องก็จะออกไปนะครับ เพราะว่าเซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งห่านแล้วไม่รู้จะเซ็งอะไรต่อก็เลยออกนะพอออกนะห่างออฟฟิศปั๊บก็เสร็จเลย แต่ตอนบ่ายเนี่ยให้เป็นแผนงานของส่วนบุคคลใครมีตลาดถ้าเป็นน้องเอก็ออกตลาด นะใครจะอยู่คุยกับพี่เลี้ยงก็ได้ถ้าไม่มีตลาดก็อยู่ในออฟฟิศนี่แหละอย่างน้อยแอร์ก็เย็น นะครับออกข้างนอกเนี่ยแดดร้อนนะครับคุยวางแผนกับพี่เลี้ยงก็ได้ใครมีสอนสอนใครมีโทรโทรคือตอนบ่ายเราให้อิสระในการบริหารตัวเองระบบของบริหารครึ่งหนึ่ง นะครับ นะแล้วก็ ในช่วงสิบโมงถึงเที่ยงเนี่ยนะสิบโมงถึงเที่ยงเนี่ยนะลองจัดเวลาเป็นแบบนี้ดู นะ สร้างการประชุมขึ้นมาตอนนี้ขอนแก่นก็ทำนะครับอาจารย์ก็เอาขอนแก่นนี่แหละไปเป็นแม่แบบให้เขาทำตอนนี้ นะแต่ไปจัดระบบให้แน่นขึ้นว่าคุณควรจะมีตุ้มโฮมจุ่มหัวอะไรเนี่ยทุกเช้า นะครับพ่อน้องเนี่ยไปเจอโน่ทุกวันเหมือนแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จคืนนี้วันนี้มาใช้มันก็หมดแล้วคืนนี้ก็ต้องไปชาร์จต่อ นะวันจันทร์มาไฟน้องเต็มร้อยเลยออกตลาดปั๊บปิดไม่ได้ลดลงทำยังไงไฟจะเต็มร้อยเหมือนเดิมในวันรุ่งขึ้นก็ต้องเอามาชาร์จใหม่ เมื่อเจอเจอโน่ทุกวันมันก็จะเป็นต้องชาร์จทุกวันถูกไหม เพราะบางคนนี่ท้อรายวันนะ นะเขาไม่ได้เก็บเป็นรายเดือนนะไอ้ท้อเนี่ยนะท้อรายวันเลยถ้าเราไม่ชาร์จรายวันมันก็ไม่ทันแล้วถูกไหมกำลังใจมันตก นะอ่ะสิบนาทีร้อยยี่สิบนาทีเราจะบริหารยังไงอ่ะเป็นการประชุมประจำวัน นะสิบนาทีกล่าวเปิดประชุมสิบห้านาทีแชร์ประสบการณ์ ให้รุ่นพี่เป็นคนแชร์เพื่อเป็นตัวอย่างน้องเป็นพี่เก่า ยู เอ็ม เอ เอ็ม อะไรก็ได้เป็นพี่ที่สำเร็จแล้วแชร์สักสิบห้านาทีนะจากนั้นก็เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งจบปีหนึ่งมานี่แหละนะครับเอาออกมาวันละคนให้เขาเล่าเรื่องของเขา นะเขาจะได้เปิดตัวเองเขาจะได้รู้เราจะได้รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเก่งยังไงจะได้มาผนึกพลังกัน นะใช้สิบห้านาที อีกสิบหกนาทีให้เป็นเรื่องของการขาย นะ เอาบทขายนะครับเอาบทขายเอาข้อโต้แย้งไม่รู้จะเอาอะไรก็เข้าไปดูไปดูในเว็บของ อ่าเมืองไทยไลฟ์ก็ได้เป็นเว็บของโปรเมเจอร์เรานี่แหละมันจะมีบทขายอยู่ห้าหกบทแล้วอาจารย์จะเพิ่มขึ้นทุกเดือนก็เอาบทพวกนั้นมาฝึกกันมาเคลียร์รายละเอียดกันก็ได้ว่าไปขายกองทุนการศึกษาจะพูดยังไงถ้าเขาตอบแบบนี้จะยังไงหรืออาจจะให้เอ็มคนหนึ่งมาพูดเกี่ยวกับเรื่องวิชาการขายก็ได้ นะครับ คือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องพัฒนาเรื่องการขายเขามีความรู้มากขึ้น นะ แล้วก็สิบนาทีเป็นโปรโมชั่นนะอีกสิบนาทีเป็นให้เอ็มคนหนึ่งหรือผู้นำเนี่ยเข้ามากล่าว motivate ก่อนที่จะปิดการประชุม สร้างกระบวนการตรงนี้ขึ้นมาทุกวันถ้าน้องเข้ามาทุกวันน้องก็จะรู้สึกสนิทกันสายสัมพันธ์ก็เกิด นะเป็นเวทีให้เขาได้ฝึกถ้าน้องได้พูดเนี่ยนะแชร์น้องใหม่เนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีเบี้ยคือทุกคนมีสิทธิ์ได้ขึ้นมาตรงนี้หมดเพราะเป็นการเล่าเรื่องตัวเอง ถ้าเขาพูดต่อหน้าคนยี่สิบสามสิบคนได้เขาก็จะมีทักษะในการไปพูดกับลูกค้าได้ดีขึ้น นะมันเป็นการฝึกเข้าไปในตัวนะครับอ่าและสิบห้านาทีเนี่ยจะให้เขาพูดอะไรบ้างทั้งพี่ทั้งน้อง ให้มันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลยหนึ่งนาทีแรกแนะอ่าทักทายแนะนำชื่อนามสกุล นะ จบมาจากที่ไหนฝึกให้น้องสำนึกในบุญคุณของสถาบันที่จบมานะอ่าอย่างอาจารย์จบมหาลัยขอนแก่นนะใครจบขอนแก่นแล้วรู้เออรุ่นพี่เรานะครับก็จะรู้สึกอบอุ่น ว่าที่นี่เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับมีรุ่นพี่เราอยู่มีรุ่นน้องเราอยู่ นะครับทำให้ครบบางคนขึ้นมาพูดเลยไม่ถูกต้องเป็นการฝึกที่ไม่ถูกนะขึ้นมาก็ต้อง แนะนำตัวชื่อนามสกุล นะสถาบันการศึกษาที่จบต้นสังกัดเป็นการสำนึกคุณของพี่เลี้ยงที่แนะนำเราเข้ามาสังกัดพี่เลี้ยงคนไหนเอ็มคนไหนนะครับต้องฝึกนะ อีกห้านาทีเล่าประวัติก่อนที่จะเข้ามาในนี้ทำงานอะไรหรือเพิ่งจบมาตอนเรียนทำกิจกรรมอะไรยังไงมาบ้างให้เขาเล่าความภาคภูมิใจของตัวเอง ฝึกทักษะในการสื่อสารกับคน นะครับ ความภาคภูมิใจอาจจะจบมาทำงานที่ไหนมาก่อนเป็นอะไรมามีผลงานยังไงเล่ามาเลยนะครับแล้วก็อีกสามนาทีเป็นเป้าหมายความฝันความต้องการของชีวิตเขาก่อนจะเข้ามาตรงนี้เขาอยากได้อะไรเขาอยากเป็นอะไรเขาฝันอะไรแล้วงานอาจจะตอบโจทย์เขาไม่ได้ก็ได้เขาถึงสมัครงานใหม่ พอมาเห็นโอกาสที่นี่เนี่ยนะครับอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจเข้ามาเขามองเห็นโอกาสอะไรเขาคิดว่างานนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ยังไงตอบโจทย์เขาได้ยังไง นะ จากนั้นเขามีเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จในงานนี้ยังไงนะครับแล้วก็ให้ข้อคิด นี่มันเป็นกระบวนการในการเหมือนเขาขายตัวเองเหมือนกำลัง present ตัวเองให้เพื่อนๆยอมรับ เหมือนกำลัง present ตัวเองเพื่อที่จะ motivate สมมติว่าทั้งทั้งหมดในห้องนี้คือทีมงานของเขา นะพอเขาได้พูดแล้วเนี่ยนะครับได้ได้เกิดทักษะแล้วเนี่ยตอนได้คุยกับลูกค้าจะจะเป็นเรื่องง่ายมาก นะเพราะเขามีทักษะในการที่จะคุยกับคน นะครับแล้วมันก็เป็นการเปิดตัวเป็นการสร้างสายสัมพันธ์นะทำให้คนรู้จักเขาทำให้เขามีความเชื่อมั่นมากขึ้น นะครับและที่สำคัญมันเป็นการ motivate เพื่อนๆในห้องด้วย นะต้องให้แต่ละคนเขียนเรียงความของตัวเองเลยเพื่อที่จะฝึกพูดให้ได้ตามนี้เป๊ะนะ แล้วเรื่องของแต่ละคนเนี่ยหัวข้อเหมือนกันก็จริงแต่รายละเอียดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะตอนนี้อุบลเริ่มทำแล้วนะครับทำมาได้อาทิตย์หนึ่งละเชื่อไหมน้องใหม่บางคนเนี่ยเรานึกไม่ถึงเลย โอ้ฟังประวัติเขานี่โหนึกไม่ถึงว่าเขาเขาขนาดนี้เลย นะบางคนเนี่ยถึงกับเป็นตัวแทนของชาวบนพา อะไรนะ ดารารูปหล่อหน้าคล้ายๆอาจารย์ชื่ออะไรวะ นะพาไปเที่ยวนะบางคนเคยทำงานสำคัญมาก่อนระดับประเทศก็มีเห็นไหมนี่น้องใหม่นะ เนี่ยเราก็รู้ว่าโอ้โหคนนี้นะขนาดไหนบางคนเป็นผู้บริหาร ไอสถานีโทรทัศน์มาก่อนเนี่ย แต่เรามองเขาเป็นแค่ เอฟ เอ เห็นไหมเขาไม่ได้ธรรมดา นะครับก็เปิดโอกาสเปิดเวทีให้กับเขา นะอ่ะวันเดือนหนึ่งมีสี่สัปดาห์เนี่ยนะครับสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองเนี่ยเอาระบบเข้ามาจับเลย ไม่งั้นน้องสเปซสปาผ่าน บี หนึ่ง บี สอง เสร็จออฟฟิศก็ไม่เข้า บอกจะไปหาลูกค้าเอาความรู้ที่ไหนเราไปหาลูกค้าก็รู้ บี หนึ่ง บี สอง มันไม่ได้พอนะที่จะไปปิดแสนห้า ที่ปิดได้มันฟุก มันต้องมาเรียนเพิ่มแต่มันไม่สามารถที่จะสอนครบทีเดียวในทั้งหมดถูกไหม มันต้องเรียนพื้นฐาน บี หนึ่ง บี สอง เสร็จแล้วก็มาต่อยอดแต่ละวัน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 ก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นที่เจอใครคุณก็ปิดได้หมด แต่ถ้าถือขวานเล่มเดียวเนี่ยไปฟันต้นไม้วันที่หนึ่งวันที่สองก็ไปมาเรียนเพิ่มก็ไปฟันต่อขวานก็ทื่อไปทื่อไปทื่อไปในส่วนก็ฟันไม่เข้าฟันให้เขาก็ออกจากอาชีพ มันต้องไปพบลูกค้าวันนี้แล้วกลับมาเรียนเพิ่มในตอนเช้าเหมือนมารับคมขวัญ ตอนบ่ายออกไปพบลูกค้าใหม่ตอนบ่ายตอนเย็นพรุ่งนี้กลับมาเรียนรู้เพิ่มเติมอีกมันจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นในสุดก็ปิดได้ นะครับ ทุกคนก็จะประสบความสำเร็จหมด นะแต่ถ้าคนที่มีฐานตลาดดีเขาอาจจะเร็วขึ้นแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนนะ อ่าแลกเปลี่ยนกันมันเป็นการเรียนรู้ case study ด้วย เขาอาจจะไปพบลูกค้าแค่สี่ห้ารายแล้วขึ้นเป็น ยู เอ็ม แต่เขาได้ฟังเคสเป็นร้อยๆเคสจากกิจกรรมนี้ นะครับ ซึ่งคนบอกโอ้ทุกวันเลยอาจารย์เอ้าก็ก็คุณมาทำงานทุกวันแล้วแต่ละวันให้น้องทำอะไรตอนเช้า ถ้าไม่มีอะไรเลยเห็นไหมน้องก็ออกเห็นไหม